ป.5 ทั้งหมดแถวตรงป.3 ป.2 อีนาม เตรียมตัวนะคะตั้งใจนะคะ นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวเคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง
เผื่อมันจะวิ่งอันนี้ยืนเฉยๆค่ะ
ร้องไม่ได้
นักร้องอันนี้ก็ยืนบื้ออยู่ไม่ทำอะไรแล้วร้องยืนอย่างนี้
เราซ้อมเพลงวันนี้นะแต่ว่าเราซ้อมกลอง
เราซ้อมกลองดีเราซ้อมเพลง ลืมซ้อมคนร้อง ลืมซ้อมคนร้อง
ขออีกรอบร้องได้ไหมตะวันฟังดนตรีแล้วก็ร้องตาม ฮะ
คนอื่นนะ
เธอแล้วเธอล่ะ
คนอื่น
เอางั้นออกไปเลยออกไปหมดเลยเอาคนใหม่มา
ใครร้องได้บ้างเพลงชาติ
เยี่ยมเลย
ซ้อมคนไหนบ้างนักร้อง
ไม่ได้สักคนเลยพอมีดนตรีมาแล้วไม่ได้
เดี๋ยวให้ ร้องได้แต่ต้องไปตาม
เตรียมวง
ให้จังหวะเขาขึ้นก่อน
เอาอีกเอาอีก
ไม่สวดมนต์ก่อน
ไม่สงไม่สวดละ
ฟังดนตรีแล้วจะบอก
อุตส่าห์ซ้อมมาอย่างดี
เอาใหม่ไหมหรือว่า
เอาใหม่ก็ได้
พร้อม เอามา
อ่า
เอาลองดู
เอาแห้งเด้อบ้านลูกแห้งเด้อใส่แม่นเบิดกินรถ
เตรียม
โต๊ะพัง
เตรียมตัวธงชาติทั้งหมดแถวตรง
เพิ่งเพิ่ง โอ้ ครั้งแรกครั้งแรก